ตัวคนละครึ่งนะครับพี่หมอเข้าไปตั้งแต่ ตัว6 โมงนะครับปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นทราบไหมฮะ เข้าผ่านแอปเป๋าตัง เข้ายังไงก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ มันจะหมุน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 ตลอดเวลา นี่นะครับ หมุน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 มันหมุนไปเรื่อยๆพี่หมอแนะนำอย่างนี้ครับ คือ เราอย่าเข้าผ่านแอปเป๋าตังนะครับ เราควรจะไปเข้าผ่าน ช่องทาง ตัว เว็บไซต์นะครับซึ่งอาจจะสามารถจะเข้าที่ ตัวเว็บก็ได้นะครับ ตัวโน้ตบุ๊กก็ได้หรือตัวอะไรก็ได้นะครับ พี่หมอจะเข้าให้ดูหลายๆช่องทางนะครับ เนี่ยฮะก็ เราก็เข้าไปคลิกนะครับคนละครึ่ง .com นี่นะฮะ คนละครึ่ง .com .com นะครับ นี่ครับ http:// คนละครึ่งรอบที่3คนละครึ่ง .com อ๋อน้องนี่นะครับ นี่นะครับถ้าอย่างที่พี่หมอบอกนะครับว่าพี่หมอพยายามลองมาตั้งแต่6 โมงเข้าไม่ได้ ผ่านตัว เขาเรียกว่าอะไรนะแอปมือถือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะเข้าผ่านตรงนี้นะครับ นี่ครับเขาเขียนว่าไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากมีผู้ใช้เข้าใช้งานจำนวนมากนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนใครเข้ามาแล้วทักทายพี่หมอด้วยนะครับ พี่หมอลองไลฟ์ผ่านอันนี้นะครับ ใครลงทะเบียนหรือยังครับคนละครึ่ง ลงยังไงก็ไม่ผ่านนะครับเพราะงั้นต้องลงผ่านช่องทางนี้ครับ คือ ตัวเว็บไซต์นะครับหรือเราสามารถเข้าได้2ทางนะครับ นี่นะครับ มาดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือนะครับตอนนี้ ทั้งหมด31ล้าน มีคนลงทะเบียนไปแล้ว 8-9 ล้านนะครับเหลืออยู่22ล้านนะครับ 690,236 สิทธิ์นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้ทางนี้ครับพี่หมอลงไปแล้วนะครับผ่านมือถือ ครับงวดนี้เขาจะถามเยอะเลยครับไม่รู้จะเก็บข้อมูลไปเพื่ออะไรนะครับก็ สามารถดูได้ผ่านทางนี้ฮะ นี่เรามาติ๊กนะครับว่าข้าพเจ้าตกลงยินยอม <laughs> ตามข้อกำหนด ก็มานะครับชื่อคำนำหน้านะครับ อันนี้ต้องลงทางนี้นะครับใครไปลงผ่านทางตัวแอปเนี่ยจะมีปัญหาเดี๋ยวพี่หมอเปิดให้ดูอีกทีนะครับ เป๋าตังนี่นะ ถ้าใครไปลงทางนี้นะครับจะมีปัญหาเรากดยังไงก็ลงไม่ได้ครับมันจะหมุนหมุนหมุนติ้วติ้ว นี่นะฮะจะหมุนตลอดเวลา ยังไงก็ลงไม่ได้ครับเพราะงั้นมาลงทางนี้นะครับก็คือ ลงผ่านตัว เว็บไซต์นะครับคนละครึ่ง .com นะฮะก็มาลงได้พี่หมอลงไปแล้วลงให้ทางบ้านทุกคนเรียบร้อยใครเข้ามาที่เข้ามาดูแล้วลงไม่ได้ ผ่านทางแอปนะครับก็เอาเข้าไปที่ นี่นะครับ ก็เปิด ตัวเบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้นะครับตัวนี้ครับ คนละครึ่ง เข้าทางมือถือก็ได้นะครับ คนละครึ่ง .com นี่ฮะ นี่ก็จะลงได้เหมือนกันเห็นไหมครับ ใครที่ดูอยู่ยังไม่ได้ลงนะครับรีบไปลงเลยครับเพราะว่าจำนวนสิทธิ์ลดลงเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับ ตอนนี้เหลือ ลดลงหายไป 200,000 นะครับตอนนี้มี 22,428,231 นะครับที่เหลืออยู่ก็กดตรงนี้ครับ พอเข้ามาแล้วให้กดตรงนี้ครับสีเหลืองสีส้มๆนะครับ สีเหลืองออกส้ม แล้วก็พอคลิกไปปุ๊บมันจะขึ้นว่า สำหรับประชาชนนะฮะ แล้วก็ติ๊ก อย่างที่ว่าฮะติ๊กยอมรับเงื่อนไข แล้วก็ยืนยันนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับมีคำนำหน้าชื่อ นายนางสาวนางนะครับแล้วชื่อต้นนะครับคนไทยก็จะมีชื่อ คำนำหน้า แล้วก็เป็นชื่อต้นนะครับ แล้วก็นามสกุลเลขบัตรประชาชนเลขเลเซอร์ปริ้นหลังบัตรนะครับ12หลัก ก็ลงวันเดือนปีเกิดนะครับลงเบอร์โทรศัพท์เอาไว้รับ OTP นะครับ แล้วก็ข้อมูลอาชีพนะครับ ก็เลือกนะฮะ รับจ้างทั่วไปแล้วเนี่ยฮะ นะครับก็เลือกแล้วตอบตกลงไปครับ นะครับใครที่ยังไม่ทำรีบไปทำนะครับ หวังว่าคนที่เปิดเป๋าตังมาแล้วลงไม่ได้ให้ลงผ่านนี่นะครับเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ครับ เจอกันครับ โชคดีนะครับใครที่เข้ามาทีหลังนะครับก็ อย่าลืมนะครับว่า มันลงผ่านตัว เป๋าตังไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่หมอโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งเผื่อคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ มันจะหมุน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 ตลอดเวลาครับ ก็ให้ไปลงผ่านตัวหน้าเว็บเอานะครับซึ่งจะลงผ่านหน้าเว็บผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้ นะฮะมันก็จะลงได้ฮะเนี่ยครับดูจำนวนสิทธิ์ก็ หายไปอีกแล้วนะครับ งั้นคนเข้ามาอย่าลืมลงผ่านทางนี้นะครับขอบคุณครับ